สวัสดีครับทุกคนผมสอนนะครับจาก LilightHS นะครับหรือว่า Lilight Hearthstone นะครับช่อง Hearthstone Indie Indie นะครับและวันนี้นะครับเราก็เอา deck Indie Indie deck นึงมานำเสนอนะครับก็คือ Vanda Pirate Rogue นะครับ deck นี้เนี่ยจะใช้ concept คือเราจะลดราคาของ Vanda นะครับให้เหลือค่าร่ายเพียง สอง นะครับจาก Shadow Step นะครับหรือว่าตัว Hero Scrap นะครับหรือว่าตัว Scrap Cutter Battler นะครับเนาะลดราคาแล้วก็ลง Vanda เพื่อลดราคา minion ทั้งกองนะครับพอลดราคาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถเล่นเอ็ดวินกับพวก card minion ต่างๆ ได้รัวๆนะครับเพราะว่า minion เราเนี่ยค่าร่ายเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับก็คือ turn เดียวเนี่ยอาจจะลงมาปับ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 เต็มบอร์ดได้เลยนะครับแล้วก็ run การ์ดได้ค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ถ้าเราสู้ไม่ได้เนี่ยสุดท้ายยังมี combo ของแบรนด์นะครับ combo กับตัวทักก้านะครับในการขโมยการ์ดห้าใบหรือว่าขโมยมือสองใบนะครับค่อนข้างโกมากๆนะสำหรับ deck นี้นะครับก็เท่าที่เล่นมานะครับก็ ถือว่าเป็น deck ที่สนุกนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับ meta นะเป็นแบบเป็นมีมแบบค่อนข้างมีมค่อนข้างออกในทางมีมจ๋าๆนะครับแต่ว่าถ้าใครมี dust หรือว่าใครมีการ์ดอยู่แล้วเนี่ยก็ลอง craft มาเล่นได้นะครับสนุกดีเนาะโอเค combo อาจจะยากหน่อยแต่ว่าก็สนุกแหละนะครับอ่ะไปดูเกมจริงกันเลย
แอดวิน พบกับนาซอด
นาซอด
ดวงจะเบิกกว้าง
โอเค
อย่าบังอาจท้าทายภาคี
อันนี้เราเก็บนะอันนี้เราเก็บได้นะ เราเน้นจั่วนะเพราะว่ามันนี่เป็น matchup ช้านะถ้าเป็น matchup ไวเราเราเล่นไอ้นี่ก่อนอันนี้ drop สามนี่ดีมากดีเกินกว่าจะทิ้งนะเพราะว่า turn สองเราตั้ง hero power ใช่ไหม อ่างูนี่โอเคนะงูแม่งซ่อนตัวนะครับ Water Moccasin
ยินดีต้อนรับ
ทักทายจากเงามืด
สาวกผู้ซื่อสัตย์
โอเคนี้ได้เร่งจั่วนะครับ เวสเซลเหรอ
ระวังนะ พวกแกมันสุนัขรับใช้ ผม เสร็จแล้ว
เอ็ดวินดีมากนะเอ็ดวินดีมากไม่ก็ร้ายมากยังไงล่ะนี่แล้วคำคำโปคู่นี้ได้นะครับ
กระดูกใหม่ให้เคี้ยวเล่น
เหี้ยเจ็บว่ะ ใช่แม่งสองห้าห้าสองพอดีสปายสตอมไป สตอมไปยังไม่มีนี่นะต้องเล่นตรงนี้ก่อน
ต้องการตักจะปะซิว พวกแกมันสุนัขรับใช้ ไม่ได้ยินละครัง
โอเคเดี๋ยว turn หน้าเราขึ้นอันนี้นะครับ อันนี้เล่นกับเล่นกับไอ้ Shadow Scrap ได้นะครับ เจอ curse เข้าไป Curse หนึ่งไม่เป็นไรนะ เจ็บไปก่อนได้นะครับ เจ็บไปหนึ่ง damage โดน curse โดน curse ยังไงเรา ยังไงเรา อือหือหกเหรอปาดอ
เจ้ายังไม่รู้จักความรวย เดี๋ยวข้าจะสอนให้
อย่างนี้เผาใบหนึ่งนะ ฮีโร่มันเก่งจริง ของฮีโร่มันเก่งจริง อือหือ งั้นเอาเลยวะถ้าขึ้นอย่างนี้ต้องเอาเลย
ตระกูลสตอไพไม่ตบหัวให้ใคร ตระกูลสตอไพไม่ตบหัวให้ใคร
โอเค ยังไงอะเรา อาวุธเปล่า อาวุธนี่โดนงูฉกเลยนะ งูฉกเลยนะ ฉวกขึ้นมาเลยนะ หน้าแทบเงิบเลยนะ โอ้การ์ดบนมือเยอะแยะ เล่นหน่อยเถอะพ่อ ทัชเหรอ ทัช ทัชเหรอ โอ้มันต้องชีวิตมันต้องลำบากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทำไมชีวิตมันต้องยากเย็นขนาดนั้น อือหือ ได้อิมมาอีก ชิบหาย ไอชิบหาย อ่ะ โจรสลัดขาดอีกสี่ตัวนะ
พังมันให้หมด อาวินต้องพินาศ
ปาดเข้าไป เรียบร้อยซินนาชาลีสะกดยังไงล่ะ
สินชาลีสะกดยังไง
ใครรู้ป่ะ
ใครรู้บ้าง
ไม่มีหรอก โอ้โห อยากจัวจัดให้ จัดได้ใช่ไหม ได้เลย ถ้าคนคุ้นเคยต้องการ ถ้ากล้าหักหลังกันจะกลัวฉันแค้นทำไม
เอส ไอเซเว่น ต้องจำชื่อข้าไว้
อะไรของกูเนี่ย โอ้โห เพชรไปดิ เพชรไปดิ โอ้โห ออกจากกระทะมาเจอไฟร้อนๆ เชื่อเธอหน้าแม่งระเบิด แม่งระเบิดกรุแน่นอน
ออกจากกระทะมาเจอไฟร้อน
อือหือ
ของข้าใกล้หมดแล้ว
เอ่อ เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน
ตายมาแล้วสองครั้งก็ยังไม่เคยเห็น ไม่ต้องจับเป็น
พวกแกมันสุนัขรับใช้
เต็มข้อไปดิ สิบหก สิบหก บอกเลยเจอพัดลมทีหน้าแทบเงิบ เหลืออีกสามตัวเหรอ เราเหลือโจรสลัดสามตัวนี้โจรสลัดคนนี้สองตัวแล้วนะ ระเบิดออ อันนี้เพิ่งสองนะ สิบหก เพื่อน เพื่อนโดนไปสิบหกก่อน
ระวังนะ ของมีคม
เบลนส์ว่ะ เบลนส์ แต่ไอ้นี่ต้องไอ้นี่นะ อ๋อ เบลนส์ได้นะ แล้วก็ จวกใบ เป็นใบนี้ โอเค ตัวอีกหนึ่งใบ ถูกไหม ตอนนี้อันนี้ activate แล้ว แปดพร้อม ขโมยมาสี่ใบ
มีความลับรอให้เราค้น
โอ้โหเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
ของหนักเลยนะ โชคดีมีข้าช่วย
สองใบ ขอสองใบ ขอสองใบ เอ่อ ขออีกสองใบ เชียร์อย่างมัน อ่ะ แล้วก็รัดกองไป
เราจะทวงสิทธิ์ของเรา
เออเต็มข้อไปดิ
เราทำเรื่องที่ต้องทำ
แล้ว
เต็มข้อ ไอ้สัส
เราทำเรื่องที่ต้องทำ
เรียกว่ามือแห้ง มือเหงากันเลยทีเดียว โอ้โห อย่างนี้น่าเอาสมัยก่อน น่าจะสมัยรีทอร์แล้วเนี่ย แต่อยากมันไง เน้นมัน ต้องไปแล้วนะ ต้องแตกแล้วนะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไม่คิดจะเก็บกวาดหน่อยเหรอ
เรียบร้อย เวลเพลย์
ฝากไว้ก่อน
ไอ้สัส
แล้วเจอกัน
นี่เด็กหรือเปลือกหอย โอ้โห บอกเลยใส่ยับยับ
เคลทูซา
เคลทุศาสตร์
ความอยากรู้อยากเห็น จะเป็นจุดจบของเจ้า
อย่าบังอาจท้าทายภาคี
อย่างนี้เราเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เราหาแวนด้า เราหาไอตัวจั่วนะครับ อืม ดีเกินกว่าจะทิ้งไปนะครับ ใบนี้เก่งมาก เดี๋ยวเราเก็บไปใช้นะ ได้ใช้แน่นอนนะครับใบนี้ ของดีของดี มาบอกแล้วได้ใช้
เอส ไอ เซเว่น ต้องจำชื่อข้าไว้
แล้วก็เทรดนะเอาตัวนี้เข้ามา
เสร็จแล้ว
โอเค เธอหน้าสี่ขึ้นอันนี้ได้นะครับ แม่มันโดนใบนี้ด้วยนะ มันโดนใบนี้ด้วยนะ อย่างเข้ม โอเคเราเปิดอันนี้ได้นะ เปิดอันนี้ก่อน โอ้ชิตอันนี้คือดีนะเนี่ย แต่เปิดอันนี้ไปก่อนไม่แย่เอาจริง เพราะมันเต็ม curve พอดี
พวกแกมันสุนัขรับใช้
เสร็จแล้ว
มันต้อง defense อะไรขนาดนั้น เออเล่นดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว สิงโตเหรอ อันนี้ได้นะ อันนี้จั่วเพราะเวทเราน้อยมาก โอ้ยแม่ง มีโอกาสจั่วห้าเจ็บสัสๆเลยนะ สิงโตเหรอ สิงโตโดน freeze โดนอะไรได้ นี่จู่โจมสุดท้ายนำไม่ได้ไปพักไว้ที่ใต้กองแล้วก็ตีห้าเหรอ เราขุดเก่งมากเลยนะ
หรือเรากำลังจนมุม จนปัญญา
อืม อันนี้ก็ได้นะ จั่วสองใบ
พวกแกมันสุนัขรับใช้
เสร็จแล้ว
โอเค เน้นจั่ว เน้นจั่ว ตูดห้า ไม่ได้ทำสามโคตรอ่อน สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหม
ของมีคม พวกแกมันสุนัขรับใช้ พวกแกมันสุนัขรับใช้
เสร็จแล้ว
กดดัน กดดัน ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง เราเรียกโจรสลัดไปกี่ตัวแล้วหก กี่ตัวแล้ววะหกใช่ไหม คอนสไตล์เหรอ เฟรมสไตล์เหรอ มึงใส่เฟรมสไตล์จริงดิอ๋อตกใจ
อยากประลองปัญญากับข้าเหรอ
เต็มข้อล่อเต็มแข้ง แพนด้าแพนด้าเล่น turn หน้าได้นะ turn นี้เราเล่น อันนี้กับอันนี้ได้
ปล้นจนไม่เหลือซาก
โอเคได้หนึ่งแล้วเดี๋ยว turn หน้าเราแปลงร่างก็เดี๋ยวขึ้นอันนี้ขึ้นมา เจ็บไปหนึ่งถือว่าโอเคเดี๋ยว turn หน้าขึ้นแวนด้าแล้ว
ไม่มีคลื่นไหนจมเรือนี้ได้
จะได้สิบ damage จากตรงนี้นะครับ <coughs>
ข้ามีของที่เจ้าไม่รู้ตัวว่าอยากได้
โอ้ไม่อยากอันนี้เลยว่ะ เมื่อกี้มันจั่วเท่าไหร่มันบวกเกาะเท่าไหร่ ไม่บอกด้วย เดี๋ยวเรากดดันบอร์ดก่อนละกัน อันนี้ไว้แก้แก้บอร์ดอะ เนาะเนาะเนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ โอเคงั้นก็ ไปปกติ นั่นเราไม่เก็บเล่นเก็บเล่นนี้ได้ เชื่อเดี๋ยวมันไม่ขึ้นเลยดิรีบลดเลยดีกว่า
ตระกูลสตอไพไม่ตกหัวให้ใคร พลังของข้าใกล้หมดแล้ว ตระกูลสตอไพไม่ตกหัวให้ใคร พวกแกมันสุนัขรับใช้ ถอนสมอเรือถอนสมอเรือ
รี dagger ดีกว่านะเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเผื่อเรา turn หน้าเราจำเป็นต้องแปลงร่างนะครับจำเป็นต้องแปลงร่างเราจะมี dagger เล่น
ข้าจัดการเอง เดี๋ยวสู้หมดไม่ไหว
อ่าฮะ อ่าฮะ turn หน้ามันจะดีดสิบ
หยุดพายุหิมะไม่ได้หรอก
อืม
พังมันให้หมด อาวินต้องพินาศ มีความลับรอให้เราค้น
ไปมีความลับมีความลับ
ต้องการตะเจ้าปลาซิว
รวมตัวบนดาดฟ้า
ออกจากกระทะมาเจอไฟร้อนๆ เอส ไอ เซเว่น ต้องจำชื่อข้าไว้ ต้องศึกษา
เอา อูกำลังลำเลย โอ้โห อ่ะถือว่าอนุโลมนะอนุโลมว่าได้คลิปแล้วกันนะนะครับอือหือ เต็มข้อเต็มข้อล้อเต็มแข้ง เป็นไงบ้างครับสำหรับตัว Vanda Pirate Rogue นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเล่นสนุกนะครับแต่ว่ากว่า combo จะติดเนี่ย สาม สี่ เธอ สาม สี่ เกมเนี่ยจะติดสักเกมหนึ่งนะครับก็เน้นเล่นบันเทิงนะครับอย่าไปไต่ rank จริงจังนะครับเราจะโดน rank ลดรัวๆนะครับเนาะโอเควันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับรักทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพจ LilightHS ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ